สวัสดีค่ะ เมย์ เทย์เลอร์ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Publisher Rocket แล้วก็ BookBolt เพราะมีเป็นหนึ่งในคำถามที่มีคนถามเข้ามามากที่สุดค่ะ คือส่วนใหญ่ก็จะถามว่าแนะนำให้หน่อยว่าจะซื้ออันไหนดี อันไหนดีกว่ากันก็ตอบไม่ถูกเลยนะคะ เพราะว่าสองซอฟต์แวร์เนี่ยคล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนกันเลยทีเดียวก็เลยคิดว่าทำ tutorial ก็คือเป็นรีวิวให้ดูพร้อมๆกันทั้งสองซอฟต์แวร์จะได้ตัดสินใจเองว่าอันไหนที่คุณต้องการเราก็คิดว่าเหมาะที่จะใช้กับธุรกิจ KDP มากที่สุด ไปดูที่ Publisher Rocket กันก่อน ไปที่ Home นี่ก็ตรง Top Bar ตรงนี้ค่ะ ตรง Header ตรงข้างบนเนี่ยก็จะมีให้เลือกนะคะ หรือว่าจะคลิกตรงข้างล่างตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มีให้เลือกก็ Keyword Search ก็ให้เลือกระหว่าง e-book แล้วก็ book สมมติว่าเราต้องการจะทำเกี่ยวกับพวก dog พวกหมา ก็ใส่ไปแล้วก็จะใส่เป็น broad keyword นี้ก็ได้ เห็นไหมคะก็ keyword เขาจะมีแนะนำมาให้ว่าเป็น dog diaries เป็น notebook activity book for kids แล้วก็คลิกตรง analyze แล้วก็เขาจะมีให้เลือกค่ะ ก็คือตอนนี้คือมีกี่เล่มที่วางขายอยู่น้อยกว่า 1,200 เล่ม แล้วก็รายได้ต่อเดือนประมาณ 2,500 ต่อเดือน แล้วก็ Google Search ไม่มีข้อมูล แล้วก็อันนี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Search จาก Amazon ทีนี้ไม่แน่ใจว่าเขาได้ข้อมูลนี้มายังไง เพราะว่า Amazon ไม่เปิดเผยนะคะ นี่เป็นแค่เห็นว่าเป็นแค่ประมาณเฉยๆ ที่ลูกค้าหาคำว่าตรงนี้ค่ะ Dog Activity Book for Kids ก็คือเป็นสมุดพวก Activity Book สำหรับเด็กนักเรียนที่เกี่ยวกับหมา แล้วก็ competitive score ยิ่งตัวเลขมากแค่ไหนก็แสดงว่ามีคู่แข่งมากแค่นั้นเห็นไหมคะตรงนี้ศูนย์ก็คือง่ายที่สุดที่คุณจะสมุดของคุณจะปรากฏผลหน้าแรก แล้วก็ 100 ก็ยากที่สุดเสร็จแล้วเราก็ไปดูว่าอันไหนที่คิดว่าจะทำ Dog Books for Kids อันนี้เป็นหนังสือมีปฏิทิน Coloring Book ก็คลิก Analyze แบบนี้ค่ะ Dog Coloring Book for Adults ก็คลิกตรงนี้ Composition Notebook สำหรับใช้ในโรงเรียนพวก Composition พวกสมุดที่ใช้จดโน้ต อันนี้ไม่เลวเลยทีเดียว Dog Composition Notebook มีคู่แข่งน้อยกว่า 1,200 คน แต่ว่าต่อเดือนในไม่ถึง100เหรียญนะคะ แล้วก็คนมองหาไม่เยอะแต่ว่าแรงได้ง่ายนะคะ คลิกตรงนี้ แล้วก็ไปดูอีกสักหนึ่งอันจะได้เห็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดคุณต้องการจะหาใช้ broad keyword เนี่ยใช้ broad keyword เนี่ยก็จะหา niche ลงไปได้ง่ายขึ้นเห็นไหมคะ Jigsaw Puzzle ไม่เกี่ยวกับเรา Journal for ของเด็กแห่งของเด็กผู้หญิงเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็ไม่เลวทีเดียว วันนี้นาทำ Dog Journal for Girls ก็คือออกแบบเป็นรูปหมาที่เป็นออกเป็นแบบแนวเด็กผู้หญิงประมาณนี้ ก็ 1,000 เหรียญต่อเดือน คู่แข่งน้อยกว่า 1,200 คน ไม่มีข้อมูลจาก Google หมายถึงว่าที่ลูกค้าเขาหาแต่ละเดือนเนี่ยจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ที่ Amazon น้อยกว่า 100 แล้วก็ถึง แรงได้ง่ายก็เนี่ย Dog Journal for Girls ทีนี้ไปที่อย่างอื่นกันบ้าง ถ้าเกิดคุณต้องการจะหาคำอื่นก็คลิกตรงนี้ New Search แล้วก็คลิกก็อย่าลืมเลือก Book แล้วก็ตรงนี้ Export ก็ Export Keyword นี้ได้นะคะ คลิกตรงนี้ก็เป็น Excel ทีนี้กลับไปที่ Home Page แล้วก็ Competition Analyzer ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็ dog เหมือนเดิม แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนนี้เป็น Book นี้เป็นการ ดูว่าคู่แข่งมากน้อยแค่ไหนในตลาดที่คุณจะทำนั่นเองเห็นไหมคะก็คลิก ก็จะมีท้ายเป็นหนังสือชื่อคนผู้แต่งแล้วก็ จำนวนที่เขาวางขายมากี่วันแล้วเห็นไหมคะ number of days ก็คือจำนวนที่วางขายต่อวัน อันนี้เป็น ABSR ก็คืออันดับขายดี อันดับที่ 47 บอกว่าที่บอกก็คือบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมี keyword ที่เราต้องการคือคำว่า dog เขาบอกว่าใช่ บอกว่ามี keyword คำว่า dog ใน subtitle ไหม ไม่มีก็ no daily sale ก็คือเป็น จำนวนที่ขายเป็นต่อวันจำนวนรายได้ต่อวัน 3,200 กว่า แล้วก็อันนี้เป็นต่อเดือน แล้วก็คลิกตรงนี้ check it out ก็จะไปที่ Amazon นะคะ ตรงนี้ ก็คลิกไปที่ Amazon แล้วก็เนี่ยค่ะ ก็พอคลิกตรงนี้แล้วก็จะมีไปที่ Amazon จะให้ดู ว่าเป็นยังไง ก็คือพอคลิกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาที่เนี่ยค่ะ มาหนังสือไปที่หนังสือเล่มนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียด ก็คือคลิกตรงเนี่ยค่ะ check it out ทีนี้ไปที่ อันนี้เป็นการเลือกหมวดหมู่นะคะอย่างที่เรา ของเราที่จะหาก็คือ dog ตรงนี้อย่าเปลี่ยนเป็นหนังสือนะคะ อันนี้ก็คือทางหนังสือทาง e-book ก็เลือกหนังสือแล้วก็ dog เหมือนเดิม เวลาคุณคงจะสังเกตว่าที่ Amazon เนี่ยเวลาอัปโหลด หนังสือเนี่ยให้เลือก category เลือกหมวดหมู่นี่ยากมาก เพราะฉะนั้น ถ้าเราใช้ Publisher Rocket นี่ก็จะประหยัดเวลาไปได้ เยอะทีเดียวก็ใส่คำว่า dog ไป ทีนี้ที่ชอบซอฟต์แวร์นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือก็จะมีให้ ก็คือหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าสำหรับหมวดหมู่นี้เนี่ย อันดับขายดีอันดับหนึ่งก็คือมีเป็นอันดับของเขาก็คือตรง category ก็คือตรงหมวดหมู่เนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ย ปี จำนวนขายดีก็คือ BSR ก็คือ 12825 หวังว่าจะไม่งง ก็คือ อันดับหนึ่งในหมวดหมู่เนี่ยอันดับที่ 1 มี BSR อันนี้ก็คือ 12825 แล้วก็ Sales to number one หมายถึง ถ้าคุณต้องการจะเป็นที่ 1 ในหมวดหมู่นี้ต้องขายให้ได้ 11 เล่มต่อวัน ก็คืออันดับ 10 ของหมวดหมู่นี้มี BSR 68115 แล้วก็ถ้าต้องการจะ ให้ติดอันดับขายดีอันดับ 10 คุณจะต้องขายได้ 2 เล่มต่อวันนะคะแล้วก็คลิก check it out เหมือนเดิมดูหมวดหมู่นี้ ทีนี้ Amazon เนี่ยอนุญาตให้วางขายได้ทั้งหมด 10 หมวดหมู่ด้วยกัน แต่เวลาอัปโหลดไฟล์เนี่ยเลือกได้ 3 หมวดหมู่นะคะ ทีนี้ทำไงต้องการวางขายอีก 7 หมวดหมู่ก็ไม่ยากค่ะ ถ้ามี Publisher Rocket ก็ copy and paste เป็น full URL ก็คือเป็น path ก็คือทั้งหมด แล้วก็ copy ตรงนี้ สมมติว่าเราต้องการจะเอาอีกอย่างหนึ่งคือคลิกตรงนี้ได้นะคะ ต้องการเป็นอันดับ 1 อันดับ 10 ในหมวดหมู่นี้ก็คลิกว่าอันไหนที่ ต้องขายให้ได้ 1 เล่มถึงจะได้ติดอันดับ 10 ของหมวดหมู่นี้ ก็คืออันนี้ แล้วก็ copy นี้ไป copy URL ก็ จะทำให้ดูว่าทำยังไงคะ ถ้าคุณเรียนคอร์สที่เมย์สอนนี่มีสอนแล้วนะคะ สอนอย่างละเอียดมาก ทีนี้ก็ copy URL ตรงนี้ค่ะ copy แล้วก็ paste แบบนี้ค่ะ แล้วก็อีเมลไป อีเมลsupport KDP support นะคะบอกว่าต้องการหนังสือเล่มนี้ ก็คือต้องวางขายก่อนนะคะ ต้องวางขายก่อน แล้วก็ อีเมลเข้าไปบอกว่าต้องใช้ ISBN หมายเลขของคนนะคะ หมายเลขที่หนังสือคนที่วางขายบอกว่าเล่มนี้สมมติว่า อันนี้สมมติว่า ISBN อันนี้จำไม่ได้ว่ามีกี่ตัวคือเป็นตัวอย่างนะคะ สมมติว่า ISBN นี่ก็อีเมล Amazon บอกว่าไป title แล้วก็ title หนังสือของคุณคืออะไรก็เขียนไป blah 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 เขียนไปแล้วก็ ISBN แล้วก็บอกว่าต้องการที่จะเพิ่มหมวดหมู่ช่วยเพิ่มหมวดหมู่หนังสือเล่มนี้ในหมวดหมู่เหล่านี้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ copy แล้วก็ paste ไปเฉพาะ books นะคะ Kindle Store นี่ไม่เกี่ยวเพราะว่านั้นเป็น ebook แล้วก็ copy and paste ไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีเมล เพราะว่าถ้าเลือกเองนี่หายากมากนะคะ หมวดหมู่ก็คิดว่า คนต้องการก็คืออยากต้องการใช้เทคนิคนี้การเลือกหมวดหมู่เนี่ย แค่ตรง category search นี่ก็คุ้มค่าซอฟต์แวร์แล้วค่ะ ราคา 97 เหรียญจ่ายครั้งเดียวไม่ต้องจ่ายรายเดือน ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ AMS Keyword Search กรณีที่คุณต้องการจากโฆษณาค่ะ ทีนี้เมื่อกี้นี้เลือกไปแล้วก็คลิก New Search ใหม่จะได้ทำให้ดูก็อย่าลืมเลือกตรงนี้เป็น book แล้วก็ใส่ dog แล้วก็ go get them go get them rocket แล้วก็คลิกตรงนี้ แล้ว loading ก็เหมือนเดิมนะคะ พอได้ keyword มาแล้วเราก็ export เป็น Excel ได้ ก็ทีนี้ที่ชอบอีกอันก็คือ filter ได้ filter ก็คือเราเลือกว่าเราต้องการอะไรบ้าง ถ้าจะเป็น ASIN ISBN เห็นนะคะ ก็คลิก apply แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้ว คิดว่าคงจะต้อง search อีกที เพราะว่าเมื่อกี้เลือก filter ไม่เอา ISBN แล้วก็เสร็จแล้วก็คลิก export ก็จะเป็นเห็นไหมคะ title ก็มีให้เลือกเยอะ มาก เพราะว่าเวลาโฆษณาที่ AMS เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ใช้แบบ automatic ให้ ทาง Amazon เลือก keyword ให้เนี่ย คุณก็ต้องอัปโหลด keyword เองจะต้องแบบหลายร้อยหลายพันนะคะ เยอะมากก็ใช้ซอฟต์แวร์นี้ก็ช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะเลยค่ะ ทีนี้ Publisher Rocket เรียบร้อยละ อ๋ออย่างที่บอกว่าราคา เนี่ยค่ะ 97 เหรียญ แล้วก็มี รับประกันความมั่นใจใน 30 วัน แล้วก็มีtutorial ของเขามีเยอะนะคะที่ YouTube แล้วก็นักเขียนชื่อดังก็หลายๆ คนก็ใช้ซอฟต์แวร์นี้ด้วยค่ะ คนนี้ก็ แวดวงนักเขียนรู้จักกันดีนะคะที่ Amazon คุณโจเอนนา ทีนี้ไปดู Publisher Rocket กันบ้าง ไปดู BookBolt กันบ้าง ทีนี้ BookBolt ก็หน้าแรกเลยไปที่ Tutorials ก็มี Tutorial เยอะพอสมควรนะ มีวิธีการทำปกทำไงของเมย์ก็มีนะคะ Tutorial ถ้าเกิดว่า ต้องการเรียนภาษาไทยก็มีค่ะที่ YouTube Channel นี้ แล้วก็มีให้เลือกเยอะมาก ทีนี้ไปดูอันที่2 products products เนี่ยจะใช้กันเยอะนะคะ ทีนี้ ก็ที่ชอบ BookBolt ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยมีเลือกไม่ให้กี่แค่ไม่กี่อย่างนะหมวดหมู่อันนี้มีให้เลือก Notebook Journal Music Sheets Calendar Planner ทีนี้สมมติว่าคุณต้องการจะทำ Planner เป็นรูปหมา แล้วก็คลิก Search แบบนี้ค่ะ ระหว่างที่รอจะให้ดูราคา ว่าเท่าไหร่ เพราะว่าตอนที่เมย์ซื้อนานแล้วนะคะ ตอนที่ซื้อเนี่ยเป็น lifetime ก็คือจำไม่ได้แล้วว่าจ่ายอะไรเขาจ่ายครั้งเดียว แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ มีรายเดือนแล้วก็รายปีค่ะ ถ้ารายปีก็จะถูกกว่านิดหน่อย ก็ใช้เวลานิดนึง ทีนี้ไปดูก็จะได้ไอเดียดีๆ ที่ชอบ BookBolt ก็คือมี thumbnail รูปให้อะค่ะ เป็นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมี title เห็นไหมคะ มี title มี ASIN มีราคาแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่านี้จะเป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ เขาไม่ได้เข้ามานานแล้ว ก็เนี่ยค่ะ มี resource data มีทั้งหมดกี่ไม่แน่ใจว่าทั้งหมด มี BSR ก็คือมีราคาเฉลี่ยก็คือ5เหรียญไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น 5 เหรียญ 99 สูงสุด 13 เหรียญ 99 แล้วก็เป็น planner แล้วก็มาดู keyword เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้เข้ามานานแล้ว keyword ก็ copy เนี่ยค่ะ ไปใส่ที่ตรง back end keyword ตรง keyword 7 ช่องที่ Amazon ให้มาเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าเขาจะเนี่ยค่ะใช้ keyword มา แล้วก็เมื่อขอกลับไปที่ Publisher Rocket นิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้อธิบายต้องขออภัยด้วยไม่ได้อธิบายว่า keyword ตรงนี้ค่ะ เราใช้ diary สมมติว่าคุณจะทำเป็นอะไร diaries ก็หา keyword ที่สอดคล้องกับที่คุณจะทำก็เอา keyword ตรงนี้ค่ะ ช่อง keyword copy กับ paste copy keyword ไว้ใช้ที่ back end ที่ KDP ได้เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็น diaries เป็นสำหรับผู้หญิงเด็กผู้หญิงแล้วก็เนี่ยค่ะดูตรงซ้ายมือตรงนี้ ทีนี้กลับไปที่ BookBolt ใหม่ ตรง BookBolt ก็จะมี title ให้แล้วก็อันนี้ให้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือไปที่ Amazon แล้วก็ที่ตรง Dog Plan เนาะตรงแล้วก็เลือก Book แล้วก็โอเค ตรงนี้ค่ะตรงนี้ที่ชอบก็คือ KDP Spy ก็คือจะใช้เยอะนะเห็นไหมคะ พอคลิกปุ๊บเนี่ยก็จะมีให้ดูว่าเป็น thumbnail ก็คือแค่ roll over ก็จะเห็นปกทีนี้แล้วก็ estimate revenue ก็คือจำนวนที่รายได้ต่อเดือนนะคะ อันนี้เป็นราคา มีระดับ BSR ranking เท่าไหร่ มีคนให้รีวิวกี่ดาวโดยเฉลี่ย แล้วก็เป็นขายได้กี่เล่ม อันนี้เข้าใจว่าเป็นกี่เล่มต่อเดือน แล้วก็ รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้นี้เยอะ เพราะว่ามองเห็น title เนี่ย เราก็ใช้วิธีสแกนก็ดูว่าอันไหน keyword ที่เราไปใช้จะใช้ได้บ้าง แล้วก็ไปดู title แล้วก็วิธีการเขียน title ของเขาด้วย เห็นไหมคะแบบนี้ อันนี้น่ารักเชียว แล้วก็กลับมาที่ BookBolt เนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้ keyword เป็นเนี่ยค่ะ copy keyword ไปใส่ตรง 7 ช่องที่ KDP ให้มา ทีนี้ seller ก็ seller ถ้าสมมติว่าคุณชอบคน สมมติว่าเอาอันนี้ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ คลิกนี้เสร็จเราก็ไปที่ชื่อของคนแต่ง แล้วก็ paste ตรงนี้ search seller แล้วก็ search oops ตกตัว B ตกตัว B ไป เราคลิก search ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีแล้วก็ save ได้ว่าอันไหน seller ที่คุณชอบ อันนี้ขอข้ามไป ก็ถ้าสนใจก็เข้ามาดูเองนะคะ ทีนี้ cloud เนี่ย ก็อันนี้ที่ชอบก็คือให้อันดับขายดีเท่าไหร่ก็ใส่ไปได้อันดับขายดีจะเอาแค่1 ถึง 2 แสนประมาณนี้ แล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่ก็เลื่อนได้เลื่อนบาร์ได้ก็ใส่เป็น planner เป็นอันนี้เป็นทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นทั้งหมดที่ขายนะคะ เป็น top 100 ในหมวดหมู่ planner แล้วก็ BSR ก็คือ 200,000 ที่ตัวเลขใส่แล้วก็ราคาทีนี้คุณต้องใส่อันไหนที่คุณไม่ต้องการก็ใส่ dash ข้างหน้า สมมติว่าคุณใส่คำว่า keep calm keep dash calm เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่มีคำว่า keep แต่ว่าจะไม่มีสินค้าที่มีคำว่า calm แบบนี้ คิดว่าคงไม่งง ก็คือ dash ก็คือเป็น excluded ก็คือไม่รวม keyword นั้นถ้าคุณใส่คำว่า dash ไปข้างหน้าคำนั้นนั่นเอง แล้วก็ search อย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นอันดับขายดีเห็นไหมอันดับขายดี top 100 แล้วก็มี BSR ก็อย่างที่อธิบายไปแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะให้ดูคร่าวๆแบบนี้ ก็ดูได้วิธีการออกแบบปกแบบนี้ แล้วก็ไปที่ Book Scout Book Scout วันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่นะคะ ก็ใส่ ASIN บอกว่าเฉพาะ KDP Product ก็คือสินค้า KDP ใช้ได้ 25 lookup ก็คือใช้ได้ 25 ครั้ง สมมติว่าเราต้องการนี้แล้วก็ copy ASIN ไป แล้วก็ search ก็จะ รอนิดนึง ทีนี้ BookBolt เนี่ย เข้าใจว่า จะมี ใช้ได้ฟรี 3 วันหรือถ้าจำไม่ผิดนะคะ เกิดว่าเราใส่คลิก sign up เพราะว่าล็อกอินไปแล้ว ก็ไปดู จะให้ดูอีกBookBolt พอดีใช้ 2 มอนิเตอร์นะคะ อันนี้ก็ระหว่างที่รอเราก็ จะให้ดูอีกอันหนึ่ง คลิกตรงนี้รู้สึกว่าจะได้ฟรี 3 วันถ้า เข้าใจไม่ผิด BookBolt free trial ค่ะใช้ได้ฟรี 3 วันนะคะ 3 วันก็มากพอที่จะให้คุณทดลองใช้ว่าชอบหรือไม่ชอบ ก่อนที่จะตัดสินใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อค่ะ ทีนี้ เกิดอะไรขึ้นกับ เมื่อกี้คงจะคลิกออกไปก็เลย ลองอีกทีหนึ่ง ระหว่างที่รอเราก็ไปดูว่าหน้าขายของ BookBolt BookBolt นอกจากจะมี เป็นหา keyword แล้วจะมีเนี่ยค่ะที่เป็น Interior Wizard ก็เป็นเนื้อในแจกฟรีนะ เข้ามาดาวน์โหลดได้ แล้วก็คลิกตรงนี้ค่ะ ทีนี้ มีน้องคนหนึ่งเขาใช้ Firefox Firefox จะดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ อันนี้ Safari ไม่แน่ใจว่า ดาวน์โหลดได้ไหม ต้องเลือกก่อนนะคะ ต้องเลือก ว่าจะต้องการดาวน์โหลดอันไหน สมมติเป็น Music Sheet ขนาด 8.5 คูณ 11 No Bleed ดาวน์โหลด ก็เนี่ยค่ะ เป็น Music Sheet ก็ดาวน์โหลดแบบนี้ได้ Chrome นี่จะใช้ง่ายที่สุดนะคะคุณว่าใช้ Chrome ไม่แน่ใจว่าทำไมไม่ได้ อันนี้ก็ข้ามไป นี่ใช้ไม่ได้ Favorite ก็คือที่คุณ ที่เลือก ก็คือ ก็เป็น Save Add Category ถ้าเป็นสมมติว่าคุณกลับไปที่ Product ของเราแล้วเราก็ใช้เป็น Favorite ตรงนี้ค่ะ คลิกตรงรูปหัวใจเนี่ย แล้วก็ไปใส่ แล้วก็ ใส่เป็นโฟลเดอร์ได้นะ create folder add categories add docs save แล้วก็กลับไปที่ตรงหน้า products ใหม่ แล้วก็จะ save ตรงนี้ตรง doc submit แบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน doc เรา submit แล้วค่อยไปดูทีหลังก็คือง่ายต่อการหาข้อมูลนั่นเอง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ คลิกตรง doc แล้วก็ คิดว่าคงจะทำเป็นแล้วนะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าที่ชอบ BookBolt ก็คือตรงที่ใช้ตรงนี้ได้นะ KDP Spy ได้ แล้วก็ตรง keyword ก็ได้เยอะให้เยอะพอสมควรค่ะ อย่างที่บอกก็มีแบบนี้แล้วก็เห็นตรง Title ก็จะหา Title ได้คร่าวๆ ตรงขายดีอันดับขายดีเท่าไหร่ มี ASIN มี Reviews มีราคา แล้วก็ดูได้นะคะว่า cover เนี่ยการออกแบบที่เขาเป็นยังไงที่วางขายอยู่ แล้วก็ Save Seller ได้ให้ดูแล้ว แล้วก็ Cloud อันนี้ก็ใส่ตรงดูที่ขายดีก็กำหนดได้ว่า PSR เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีให้เลือกหลายหมวดหมู่ด้วยกัน 5 หมวดหมู่ด้วยกัน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้ทำไมถึงไม่ work แล้วก็มี tutorial นะคะ อย่างที่บอกนอกจาก tutorial ที่ BookBolt แล้วก็ยังมีที่ YouTube ด้วยนะ ก็ Google ว่า BookBolt แล้วก็ tutorial ที่คุณต้องการ ก็แค่นี้ค่ะวิธีการก็เปรียบเทียบให้ดูว่ายังไงก็ยิ่งบอกว่า ก็ดูว่าอันไหนที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองที่จะใช้ค่ะ แล้วก็ทาง Publisher Rocket ก็รับประกันความพอใจใน 30 วัน BookBolt ใช้ฟรี 3 วัน เกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะซื้อก็ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างก็จะขอบคุณมากถ้าคุณซื้อผ่านลิงก์นั้น เพราะว่าคนสอนก็จะได้ค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตก็เป็นการ support channel นี้ค่ะ ก็คิดว่า tutorial video reviews คลิปนี้จะช่วยคุณตัดสินใจในการเลือกซื้อซอฟต์แวร์สำหรับใช้ในธุรกิจ KDP บ้างมากไม่มากก็น้อยนะคะ ทีนี้ก่อนจะจากกันวันนี้ก็ขออนุญาตโปรโมทสินค้าชิ้นใหม่ที่เพิ่งอัพไปเมื่อวานนี้ค่ะ ก็เป็นแพ็คนะคะ Mega Pack อันนี้ Mega Pack เนี่ยเป็นเนื้อใน 100 เนื้อในที่เมย์ทำเองนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทำหลายเดือนทีเดียวกว่าจะได้ 100 ไฟล์ ตรงนี้ก็เป็น 100 ไฟล์ราคา 3,499 บาท แล้วก็มีหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ เกิดว่าเข้ามาดูถ้าสนใจเยอะมากนะคะ เป็นรวบรวมของที่ตัวเองทำมา แล้วก็ถ้าคุณใช้ InDesign มีต้นฉบับมีไฟล์ให้ด้วยนะคะ ไปแก้ไขเองมีทั้งหมด 9 ไฟล์ด้วยกัน แล้วก็ Puzzles มีของเด็กของผู้ใหญ่ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูรูปเนื้อในนะ คลิก Preview ไม่ต้องลงทะเบียน ก็เข้ามาดูได้นะคะ เฉพาะอันนี้นะคะ ใช้เวลาทำนานมาก ก็แต่ละ ถ้าอันไหนที่มีรายละเอียดมากก็ใช้เวลาทำนานมากค่ะ ก็เกิดว่าคุณไม่มีเวลาทำ ก็เข้ามาดูได้นะคะ ลิงก์อยู่ใน description แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ขายมาหลายเดือนแล้ว มีคนลองคอมเมนต์ตอนที่ ใส่ ตอนที่โพสต์ไปเมื่อวานบอกว่าคิดว่า ก็คือเขาไม่รู้ว่ามีขายแล้วมีขายตั้งนานแล้วนะคะ ที่ Map ก็มีแล้วก็เว็บไซต์ Map High Text แล้วก็ Ookbee มีขายแต่ว่า ถ้าต้องการที่จะดาวน์โหลดไฟล์เก็บเข้าเครื่องก็เข้ามาซื้อที่เว็บไซต์นี้ค่ะ ก็ มีวิดีโอโบนัสให้ด้วยมูลค่า 995 บาท เป็นเทคนิคการ สอนการบริหารเวลาสำหรับธุรกิจ Low หรือ No Content Publishing โดยเฉพาะ แล้วก็เทคนิคการหาตลาดสำหรับการทำสมุดโน้ต Planner แล้วก็ Logbook ด้วยค่ะ แล้ว ถ้าเป็นเนื้อในกับ อีบุ๊กนี่เนื่องจากเป็นสินค้าดิจิตอลจึงไม่สามารถคืนเงินได้นะเกิดว่าคุณต้องการจะอ่าน sample ตัวอย่างก็เข้ามาแล้วก็คลิกตรง preview ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ คลิกแล้วก็ เลื่อนไปด้านล่างเลย แล้วก็คลิกตรงนี้ ก็จะดาวน์โหลด อ่านตัวอย่าง ได้ทันทีแล้วก็ เนี่ยค่ะ ก็ดาวน์โหลดได้นะคะ ทีนี้ก็ถ้าสนใจก็เข้ามาดูแล้วก็ อีกอันนึงก่อนจะจากกันวันนี้ก็คือเรื่องของ mindset ที่เมย์เขียนโพสต์สั้นๆ 7 วันเขียนว่า 7 days mindset ที่กลุ่ม Facebook มีคนสนใจเยอะมาก ก็คิดว่าอาจจะทำคอร์สสอนนะอันนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจ เพราะว่าจะ ดูว่ามีคนสนใจมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้กลุ่ม Facebook ค่ะ แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดมีคนสนใจเรื่องของ mindset ก็อาจจะทำคอร์สสอน ชื่อว่า 21 days mindset ก็จะมีเทคนิคให้ค่ะ คือ 2 เทคนิคต่อ 1 อาทิตย์ ก็ข้อดีก็คือคนสอนเนี่ยจะได้มีเวลารวบรวมข้อมูลด้วย แล้วก็คนเรียนนะก็คิดว่า มีสามารถที่จะทำได้ เพราะว่าแต่ละคอนเซปต์ก็จะมี workbook ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ ที่คิดไว้ก็คือเขียนสคริปต์ก่อน เขียนสคริปต์เสร็จแล้วก็จะอ่านตามสคริปต์ก็คือเป็นในรูปของหนังสือเสียงอะค่ะพอครบ 21 วันก็จะรวบรวมสคริปต์นั้นมาทำเป็นอีบุ๊ก นักเรียนจะได้ทบทวนหัวข้อที่เรียนมาก็เป็นอะไรที่อยากทำมากๆนะตอนนี้ก็ยัง 50-50 ว่าทำดีไม่ทำดี แต่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่อยากทำก็เรื่องของ mindset เกิดว่าคุณติดตามไม่มาสักพักก็คงจะ พอจะรู้ว่าเป็น เรียกว่าสนใจในเรื่องของ mindset มากๆ ก็คิดว่าวิดีโอคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ายังไงถ้าสนใจซอฟต์แวร์ BookBolt หรือว่า Publisher Rocket ก็ ลิงก์ใน description นะเกิดว่าจะซื้อผ่านลิงก์นั้นก็มันจะก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ถ้าสนใจต้อง สั่งซื้อเนื้อในก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ได้นะคะ รายละเอียดแล้วก็ e-book KDP Profits แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีบัตรเครดิตก็ ส่งข้อความมาถึงเมย์ได้นะคะทาง Facebook Messenger แล้วก็สามารถที่จะผ่านชำระเงินผ่านทางธนาคารได้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้เมย์ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ